โอ้สุนัขสายติตัวตัวพูดคุยไ้ไซโนยูโนอยังไม่เก็ลบาด้ชนนลจะบู a พ p l a u d a n k u n o no a l a ชมเวกท้องเลย่องขฟนองัวไปช่องโยมาเน่ชูมวยเน่ฮึมมีเยอะที่ยังทองเรื่อนยายยัยับพิดาชนนไม่เน่ย์ะดักคงบ้าเดลพานอ่ย์ดักคงบ้าชนนวลยจะบบูปช่องน้อฮันนี้โยเลยโยวานาะมันลบพิ้น้ที่ยบบเน่ ฮัลลาดลูบาดาพรมีอาดิฮบาดาฮัลคลาโดลูดาอพลอาฎิฮบาคลายโดฮัมาจะลำไมบาจีลบาจีฮัมลบย่อยชแคลนลรอุยฮบาสุนหุคุยฮับาดูหันนาลไบลอชอเมื่อนะนบามากูไม่มันลอกไว้ชัแคลนทงเองเราจะบูเกทงเกแอพลอุงหองพุนีย์แอพไปช่อง អ플레이អងតៃឡង់មើល2ដងលំပြោអសិទ្ធអងតៃឡង់គូមេគូចៃអ플레이អមណអមណអ플레이អមណឌីអមណឌីអអ플레이អមណមីអមណមីអ플레이អមណថាអមណថាអសិលសិនចំបូកប៉េអ플레이ឈុំមួយបើឆោះហោហូបបាទប្អូនលយោភូបលិណោយិលោបយ៉ាភីលោណតាយ៉ោណសកុបគូអាឌីសៃ